นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานการประชุมคณะทำงานจัดการแข่งขันจักรยานทางไกลเลอแทบบายตรูเดอฟรองไทยแลนด์จังหวัดอุดรธานีเพื่อเตรียมความพร้อมรับการสำรวจพื้นที่จากคณะกรรมการจัดการแข่งขันจักรยานทางไกลซึ่งกำหนดเดินทางมาสำรวจพื้นที่จังหวัดอุดรธานีในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้จังหวัดอุดรธานีได้รับการแจ้งผลการเสนอเพื่อประมูลสิทธิ์จากสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือสสปน.ว่าจังหวัดอุดรธานีผ่านการประเมินขั้นต้นหนึ่งในสามจังหวัดซึ่งประกอบด้วยจังหวัดอุดรธานีพิษณุโลกและขอนแก่นซึ่งขั้นตอนต่อไปจังหวัดที่ผ่านการประเมินขั้นต้นจะต้องได้รับการสำรวจพื้นที่จริงจากคณะกรรมการตัดสินก่อนจะมีการประกาศผลผู้ที่ได้รับสิทธิการจัดการแข่งขันจักรยานเรือแถบบายตรูเดอฟรองไทยแลนด์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำไปสู่การได้รับการคัดเลือกในสถานที่จัดการแข่งขันซึ่งสร้างประโยชน์ต่างๆให้กับจังหวัดอุดรธานีและชาวจังหวัดอุดรธานีรวมถึงจังหวัดใกล้เคียงอีกด้วย
สิ่งที่พอนำเสนอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยในช่วงบ่ายนะครับเราจะ
พรเทพนะ รับเอ่อทางชมรมจักรยานรับผิดชอบ